สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ และวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของความหมายของคำนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาเฉลยการบ้านของเราเมื่อวานนี้กันก่อนเลยนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูโอให้นักเรียนนะคะ ไปเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งเป็นคำพ้องเสียงนั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูซินะคะว่านักเรียนเนี่ยทำถูกทุกข้อกันไหมนะคะ วันนี้อากาศค่ะ อากาศตัวนี้ใช้สอสาลานะคะ อากาศดีมาก เป็นโอกาสใช้สอเสือค่ะ เป็นโอกาสนะคะ ที่จะได้ไปเก็บผักกาดนะคะ ผักกาดใช้ดอเด็กนั่นเองนะคะ ผักกาด อ่า ต่อมาค่ะ พ่อโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ตัวนี้ใช้ตัวเดียวกับคำศัพท์เลยค่ะลูก อ่า พ่อโทรศัพท์สั่งให้แม่บ้านซื้อหมูสับค่ะ สับตัวนี้คือสออะบอสับเลยนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้านะคะ ใช้รอหันเองนะคะ ต่อมาค่ะ ลุงขับรถนะคะ คุณลุงขับรถ รถตัวนี้ใช้ถอถุงนะคะ รถยนต์ไปขายสับปะรด อ่า สับปะรดใช้ดอเด็กค่ะ นะคะ ที่มีรสนะคะ รสตัวนี้ใช้สอเสือเพราะเป็นรสชาตินะคะ หวานฉ่ำเมื่อวานนี้นะ ท่านประธาน ประธานใช้ทอธงค่ะ ทอธง นอหนูนะคะ เป็นตัวสะกดของโครงการของโครงการนี้นะคะ กำลังรับประทานนะคะ ใช้ทอทหารลูก รับประทานอาหารอยู่ริมลำธารนะคะ ใช้รอเรือเนาะ อ่ะ ต่อมาค่ะ คุณยายเก็บดอกพุธนะ ดอกพุธทอทหารนะคะ ดอกพุธ อ่ะ ไม่ใช่ทอทหาร ดอเด็กนะคะ ไปถวายพระพุทธนะคะ ไปถวายพระพุทธ อ่า ไปถวายพระพุทธ ทุกวันพุธก็เป็นทอธงนั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลย คนไหนทำถูกทุกข้อนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ อ่ะ มาดูงานของเราวันนี้ค่ะ เรื่องวันนี้ก็คือเรื่องของความหมายของคำนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะแบ่งออกเป็นสี่ลักษณะใหญ่ๆนะคะ ในการแบ่งความหมาย นั่นก็คืออันที่หนึ่งจะเป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกันค่ะ ตรงข้ามก็คือมันไม่เหมือนกันนะคะ นักเรียน ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กว้างตรงข้ามกับแคบ ใหญ่ตรงข้ามกับเล็ก น้ำจืดตรงข้ามกับน้ำเค็ม ความดีตรงข้ามกับความชั่ว อนุรักษ์ตรงข้ามกับทำลาย ของเสียตรงข้ามกับของดี หน้าตรงข้ามกับหลัง ไปตรงข้ามกับมา ผอมตรงข้ามกับอ้วน กล้าตรงข้ามกับกลัวนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือความหมายที่ตรงกันข้ามนะคะ ต่อมาอันที่สองเป็นความหมายเหมือนกันค่ะ ถึงแม้จะเขียนไม่เหมือนกันแต่มีความหมายและก็ใจความเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างคำว่า ควายนะคะกับกระบือมีความหมายเหมือนกันค่ะ กินกับรับประทาน ผู้หญิงกับสตรี ศึกษากับเล่าเรียน เยอะแยะกับมากมาย ยินดีกับปรีดา เลือกกับสรร ป่ากับภัย ใหญ่กับมหึมา ไฟกับเพลิง คำเหล่านี้นะคะก็เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันแล้วก็ใจความเดียวกันค่ะ ใช้คำใดคำหนึ่งก็ได้นั่นเอง ต่อมานะคะ ก็คือคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันค่ะ ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าอาจจะใช้ได้นะคะ ใช้คล้ายๆกันได้นะคะ อย่างเช่นคำว่ารสเด็ดกับอร่อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้รสเด็ดมากนะแปลว่ามันจะต้องเป็นไงคะ อร่อยมากๆนะคะ หรือว่ารสชาติอร่อยมาก เอ๊ะ แบบนี้นะคะ มันจะความหมายใกล้เคียงกันนั่นเอง โดนใจกับถูกใจ ใจเสาะกับใจขลาด ใจเสาะกับใจสาดก็คือไม่สู้นั่นเองนะคะ เช้าโฉกับรู้กันทั่ว ก็คือรู้ไปทุกบ้านเลยนะคะ รู้ไปทั่วๆเลยนะคะ คมคายกับฉลาด กุรีกุจอ กุลีกุจอนะคะ กับช่วยจัดช่วยทำ แก้มือกับขอสู้ใหม่ มอซอ กับหม่นหมอง กบดานกับหลบหนีจะคล้ายๆกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนร้ายหนีไปกบดานที่ประเทศลาว หรืออาจจะบอกว่าคนร้ายหนีไปหลบซ่อนอยู่ที่ประเทศลาว อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ความหมายใกล้เคียงกันนั่นเองค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ต่อมา กระชุ่มกระชวยนะคะ ก็จะมีความหมายคล้ายกับคำว่าสด สดชื่นนั่นเองนะคะ อย่างเช่น วันนี้ฉันรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะคะ สามารถเรียนวิชาภาษาไทยได้ทั้งวันเลย หรือว่าวันนี้ฉันรู้สึกรู้สึกสดชื่นมากนะคะ วันนี้ฉันสามารถเรียนวิชาภาษาไทยได้ตลอดทั้งวันเลยอ่าแบบนี้นะคะ ได้เนาะต่อมานะคะ อันที่สี่ก็จะเป็นคำที่มีความหมายตามหลักของพจนานุกรม ก็คือมีไว้ในพจนานุกรมนะคะ เล่มพจนานุกรม แล้วก็ต้องมีความหมายแบบนี้นะ ต่ออ่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่า คมนาคมนะคะ หมายถึงการติดต่อไปมาหากัน กระแสพระราชดำรัสนะคะ หมายถึงคำพูด อนุรักษ์หมายถึงรักษาให้มันคงเดิม เมนูหมายถึงรายการอาหาร รถเมล์หมายถึงรถโดยสารประจำทาง กลไกหมายถึงตัวจักรต่างๆ ปัญญาหมายถึงความรอบรู้ ปริ้นนะคะ หรือว่า print เนี่ย หมายถึงการพิมพ์ อีเมลหมายถึงไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สันติหมายถึงความสงบ อ่าเรารู้ความหมายของคำแล้วนะคะ วันนี้คุณครูโอก็อยากให้นักเรียนเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เป็นเรื่องของความหมายตรงกันข้าม แล้วก็ความหมายเหมือนกันค่ะนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตรงกันข้ามด้านขวามือนะคะ ขวามือคืออยู่ฝั่งนี้นั่นเองค่ะ แล้วนำมาเขียนลงในช่องว่างนะคะ ให้ในประโยคนะคะ อย่างตัวอย่างเช่น มันตรงกันข้ามนะนักเรียน แม่ฮ่องสอนเนี่ยอยู่ภาคเหนือค่ะ ส่วนละยาอ่าระยองอัน ส่วนยะลานะคะ อยู่ไหนลูก อยู่ภาคไหนลูก อ่า อยู่ภาคใต้นั่นเองนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะ ต่อมาอันที่สองนะคะ ให้นักเรียนวงกลมค่ะ รอบคำที่เหมาะสม แต่ละประโยค สายป่านนี้แล้ว ลูกยังไม่ได้ หนูจะใช้คำว่ากินหรือรับประทานอาหารอีกหรือ ถ้าเป็นภาษาพูดนะคะ เราจะใช้คำว่ากินนะคะ ถ้าเราเป็นภาษาเขียนเราถึงจะใช้คำว่ารับประทานอะไรแบบนี้นะคะอ่ะคุณครูก็ยกตัวอย่างให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนลงในสมุดมีทั้งหมดสองข้อใหญ่นะคะ มีข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะคะ สองข้อใหญ่เนาะ ให้นักเรียนทำให้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ